การหารในหน้านี้นะครับครูตั้งใจทำโจทย์ 2 ลักษณะมาเปรียบเทียบกันอย่างข้อ 1 ข้อ2เนี่ยเป็นโจทย์แบบว่าหารแนวนอน และข้อ 3 เป็นต้นไปเป็นการหารสั้นนะครับ ให้เราคุ้นเคยทั้ง 2 วิธีเนาะอย่างข้อ 1 ครับ 112 หารด้วย 2 เริ่มครับ เอ๊ะ2คูณอะไรได้ 1 มีไหม ไม่มีครับ ไม่มี เพราะว่าตัวตั้ง 1 น้อยกว่า เรามองเลื่อนมองเป็น 11 ครับ 2 คูณอะไรใกล้เคียง 11 ปรากฏว่า 2 5 เป็น 10 นะครับ 11 ลบ 10 เหลือเศษ 1 เขียนบนหัวตรงนี้ มองไปเลข 12 2 คูณอะไรแล้วได้ 12 นั่นคือ 2 คูณ 6 ครับ เรียบร้อยข้อ 1 ข้อ 2 ครับ 760 หารด้วย 5 เอ๊ะ 5 คูณอะไรใกล้เคียง 7 มีครับ 5 1 เป็น 5 ต่อมาครับ 7 ลบ 5 เมื่อกี้ 7 ลบผลลัพธ์ 5 เมื่อกี้เศษ 2 เขียนบนหัว ตรงนี้เป็น 26 5 คูณอะไรใกล้เคียง 26 ก็ 5 5 25 เอา 26 ลบ 25 เมื่อกี้ เหลือเศษ 1 ครับ มองเป็นเลข 10 ครับ 5 คูณอะไรได้ 10 5 2 ครับ เรียบร้อยคำตอบครับ ข้อ 3 เป็นเครื่องหมายหารสั้นก็ทำเหมือนกันครับ ไม่มีอะไร4 คูณอะไรแล้วได้ใกล้เคียง 5 4 1 เป็น 4 ครับ แล้วเอา 5 ลบ 4 เหลือเศษ 1 เขียนบนหัวตรงหลัก 10 มองไปเลข 14 เนาะ4 คูณอะไรใกล้เคียง 14 4 3 12 ครับ เอา 14 ลบ 12 ในใจเมื่อกี้ เหลือเศษ 2 เขียนบนหัวนี้ มองเป็น 20 ครับ และ 4 คูณอะไรได้ 20 4 5 20 ครับ ไปต่อข้อ 4 เอา 3 ไปหาร 405 มั่ง เอ 3 คูณอะไรใกล้เคียง 4 3 1 เป็น 3 ครับ เอา 4 ลบ 3 เหลือเศษ 1 ตรงนี้ มองเป็น 10 ครับ 3 คูณ 3 ได้ 9 เนาะ เอา 10 ลบ 9 เหลือเศษ 1 เขียนบนหัวเลข 5 ครับ มองไปเลข 15 3 คูณ 5 ได้ 15 ครับ เรียบร้อยครับ ที่เหลือลองไปทำกันดูนะครับ